ดิฉันนางสมมาตร คำถนอม วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ในนามของผู้บุรี ได้กล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ ระเบียบแบบแผนการปฏิบัติ ก่อให้เกิดรายได้ทรงกรอย่างมืออาชีพในครั้งนี้ ได้บูรณาการ
ท่านดร.สุจิตนะผู้อำนวยการแขกผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นพิธีกรอย่างมืออาชีพประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผมถือว่าก็เป็นโครงการที่ดีและพิธีการสามารถนำไปสู่การปฏิบัติศาสนาอีกทั้งมีทักษะเพิ่มมากขึ้น สามารถอีกทั้งยังสามารถนำไปประกอบอาชีพตอนในการปฏิบัติงานตามภารกิจ พิธีบางทีก็ อาจจะติดขัดอาจจะอะไรแต่พอไปปุ๊บพอดีของถวายของพระใช่ไหมครับก็พยายามทำราชวัฒนะนะครับดอกไม้ปัจจัยเครื่องเดียวแต่คนที่สองคนที่สองก็เรียนไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปเป็นผู้จัด อันนี้ก็เป็นข้อพึงระวังนะหมู่ ที่ถวายพันพุ่มเงินพุ่มทองนะ วางสลับกันมั่นใจว่าเจ้าไม่ใช่ที่จังหวัด กาญจนบุรี เราก็นั่งดู เอ๊ะ อันนี้อาจจะเป็น เจ้าหน้าที่ ไม่ได้ซีเรียสแล้วท่านประธานเห็นก็เป็นข้อพึงระวังยิ่งกรณี นี้ขอขอบคุณครับ
นะครับด้านล่างนะครับเพื่อถ่ายภาพ